เอาละค่ะวันนี้เป็น session สุดท้ายของ หัวข้อที่หญิงพูดถึงนะคะก็คือว่าเราจะรับมือกับความผิดหวังได้อย่างไรดังนั้นก่อนที่จะไปดูว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะขอทบทวนสั้นๆนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เราไม่หลงลืมนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไป อย่างที่หญิงบอกไปว่าชีวิตของเรามีโอกาสที่จะเจอสิ่งที่ ไม่สบอารมณ์ผิดหวังไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหมายเอาไว้นะคะแล้วก็เราเองก็มีโอกาสที่จะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ร่วมไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้แต่เรามีพระเจ้าที่ทรงอยู่เคียงข้างเราทรงเสริมกำลังเราและพระองค์ต้องการที่จะช่วยเราให้ผ่านพ้นสถานการณ์นั้นได้อย่างมีชัยชนะอย่างที่พระองค์ได้รับการถวายพระเกียรติด้วยดังนั้นเมื่อเราเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึก ผิดหวังและเรากำลังรอคอยคำตอบจากพระองค์รอคอย ความช่วยเหลือจากพระองค์สิ่งที่เราจะต้องทำคืออันดับแรกเราต้องรู้ว่าพระเจ้ามีแผนงานที่ดีให้กับเรา แผนที่พระองค์วางเอาไว้ให้มันจะต้องเป็นไปโดยที่เราประพฤติตามวิถีของพระองค์ด้วยและวิถีของพระองค์หลายๆครั้งไม่ใช่วิถีของเราเลยวิถีของพระองค์นั้นสูงกว่าเราความคิดในแบบของพระองค์ก็สูงกว่าเราดังนั้นถึงแม้ว่าความคิดที่เรามีแผนที่เรามีเราอาจจะวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่จะดีกว่าถ้าเรา รับรู้ว่าพระเจ้ามีแผนงานที่ดีเพื่ออนาคตของเราสิ่งที่เราตั้งความคาดหวังเอาไว้วันนี้กลับไปตรวจสอบกับพระเจ้านิดนึงว่ามันตรงกับพระองค์หรือเปล่าเพราะบางครั้งพระองค์บอกให้ไปทิศนี้แต่เราจะไปทิศโน้นและเราก็รอคอยว่าทำไมมันไม่เกิดขึ้นสักทีในขณะที่พระเจ้านำมาทิศนี้ ใช่ไหมคะดังนั้นเราจะต้องคอยรู้ด้วยว่าพระเจ้าทรงมีแผนงานมีความคิดที่เพื่อสวัสดิภาพและเพื่ออนาคตที่ดีกับเรา ประการที่สองเราต้องรู้ว่าถ้าเราผิดหวังเราสามารถเสียใจได้ไม่ต้องถึงขั้นต้องไปเสแสร้งยิ้มตลอดเวลาความเสียใจมันเกิดขึ้นได้และนั่นไม่ใช่เป็นการบ่งชี้ว่าเราขาดความเชื่อ แต่เมื่อเราเสียใจเราต้องรู้ว่าเราควรจะหันหน้าเข้าหาใครเพราะว่ามนุษย์สามารถที่จะเป็นกำลังใจให้กับเราได้แต่พระเจ้าจะทรงมีคำตอบให้กับเราด้วยและพระองค์ก็ทรงสามารถที่จะช่วยปลอบโยนใจแล้วก็เยียวยาหัวใจของเราที่บอบช้ำได้ด้วย ประการที่3เราจะต้องอธิษฐานคุยกับพระเจ้าว่า พระเจ้าสามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งเกิดผลเป็นอันดีให้กับเราได้สิ่งที่เราผิดหวังตรงนี้เราไม่แน่ใจว่าอะไรคือต้นเหตุอะไรคือสาเหตุ ปัจจัยภายนอกอาจจะเป็นสาเหตุ หรือเราเองหรือเปล่าถามพระเจ้าว่าเราเป็นปัจจัยนั้นหรือเปล่าที่ก่อให้เกิดความผิดหวังเสียใจ ขอพระเจ้าทรงสอนให้เราได้รู้ และให้เราอธิษฐานยกภาระ ยกความกระวนกระวายให้กับพระองค์ เพื่อที่ว่าพระองค์จะได้ช่วยตั้งเราให้มั่น พระองค์จะได้ช่วยให้เราสามารถที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคง และทำตามพระประสงค์ของพระองค์ได้ และเมื่อเราทำตามพระประสงค์ของพระองค์ทุกอย่างมันจะเกิดผลเป็นอันดี ต่อมาเราจะต้องเฝ้ารอคอยพระเจ้า คอยฟังเสียงของพระองค์นะคะ เวลาเราใช้เวลากับพระองค์ การอธิษฐานด้วยหลายๆคนก็เป็นเรื่องดี แต่หลายๆครั้งเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักปลีกเวลาส่วนตัว ใช้เวลากับพระเจ้า ใช้เวลาที่จะเงียบสงบ รับรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า อธิษฐาน และการอธิษฐานมันไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อธิษฐานปุ๊บเราได้รับปั๊บ หลายๆครั้งพระคัมภีร์บอกว่าให้เราเพียรรอคอย และถ้าเราไม่ท้อใจไปก่อน เราจะได้เก็บเกี่ยว เราจะได้รับ เพราะว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ทรงประทานตามพระสัญญาแน่นอน แต่กุญแจสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องใช้ความเชื่อและความเชื่อทำงานผ่านทางความรัก ถ้าเราเองไม่เดินในความรัก เราจะกล่าวแค่ว่าเราเชื่ออย่างเดียว เราอธิษฐานและเราบอกพระเจ้าว่าเนี่ยเราเชื่อแล้วเราเชื่อแล้ว แต่เกลียดขี้หน้าไอ้คนนั้น เราไม่อภัยให้คนนี้มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราทำตาม ข้อกำหนดเงื่อนไขของพระองค์ เราเดินในความรัก เราให้อภัยแล้ว เราอธิษฐานพระเจ้าบอกว่าให้เรารอคอย และพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่รอคอยพระองค์เขาจะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงขึ้นมาใหม่ด้วย เขาจะได้มีกำลังเรี่ยวแรงที่จะ ได้รอคอยแล้วก็ได้เห็นคำตอบ คำตอบหลายๆ ครั้งมา วันข้างหน้า แต่เราอยากให้คำตอบมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ พระคัมภีร์สอนให้เราได้รู้จักเพียรรอคอย เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่า ผู้ที่เราความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่หวังเอาไว้ ต้องแน่ใจว่าสิ่งที่หวังเอาไว้ข้างหน้า มันเป็นยังไง เป็นความมั่นใจว่าสิ่งที่เรายังไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง เรามั่นใจว่าวันนี้พี่การเอาอาหารมาให้เราแน่นอน เห็นหรือยัง ยัง แต่เรามั่นใจในเขา เรารู้จักเขาดี ดังนั้นเรารู้ว่าวันนี้ตอนเที่ยงเราไม่อด พระเจ้าล่ะ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและแสนดี พระองค์ทำตามพระสัญญาของพระองค์แน่นอน ดังนั้นเราเพียรรอคอยและเราจะได้รับตามพระสัญญา ประการที่ 5 เราจะต้อง ดูว่าในระหว่างนี้มีอะไรดีๆในชีวิตที่เราจะสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ อย่าละเลยสิ่งที่พระองค์เคยอวยพระพรมาแล้ว อย่าหลงลืมสิ่งที่พระองค์ทรงทำมาให้กับเราตั้งแต่ดั้งแต่เดิม อย่าเพิกเฉยกับสิ่งที่พระองค์ให้ในวันนี้ พระองค์ประทานกาแฟมาให้เราแก้วหนึ่งในวันนี้แต่เราโวยวายแค่ว่าเมื่อไหร่ตอนเที่ยงเราจะได้กินข้าวอยากจะได้กินไอ้ที่เราต้องการหรือเปล่าพระองค์จะหามาให้ได้จริงหรือเปล่า และเราก็ไม่ได้นึกเลยว่าเมื่อเช้าพระองค์ก็อวยพรอะไรมาบ้างและตอนนี้มีอะไรบ้างดังนั้นเราจะต้องเป็นคนที่รู้จักขอบคุณอยู่เสมอ เราจะต้องหาสิ่งดีๆรอบตัวของเราณขณะนี้เพื่อที่จะ ปักหลักของเราให้มั่นคงว่าเราเชื่อมั่นในพระเจ้าเราเข้าใจในพระองค์เรามีความมั่นใจในพระองค์นั่นแหละถึงจะทำให้เราสามารถที่จะละสายตาออกจากสิ่งที่เรากำลังผิดหวังสิ่งที่เป็นแง่ลบแง่ร้ายและให้เราจดจ่อไปในสิ่งที่ทรงคุณสิ่งที่น่ารักสิ่งที่น่านับถือนั่นคือ จดจ่อไปที่พระพรและสิ่งดีๆที่พระเจ้าเคยทำมาให้และกำลังทำให้ณขณะนี้และที่ทรงสัญญาในอนาคตจดจ่อสายตาไปในสิ่งเหล่านั้นแทนแล้ววันนี้สุดท้ายนะคะเราจะต้องมาดูว่า เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวของเราเองด้วยเพราะว่าเรา อยู่ในส่วนหนึ่งของแผนงานที่พระเจ้าวางเอาไว้ให้พระเจ้ามีงานบนโลกนี้ที่พระองค์ต้องการจะทำและคุณแต่ละคนมีส่วนอยู่ในแผนงานนั้น อย่ามองแค่ว่าต้องเป็น ผู้นำนมัสการนะจะต้องเป็นศิษยาภิบาลแผนกเด็กนะจะต้องเป็นคนที่เป็นนักเทศนะเขาถึงจะอยู่ในแผนงานของพระเจ้า คุณเองก็อยู่ในแผนงานของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าเรามีพันธกิจแห่งการคืนดีกันนั่นคือเราไปประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนทั้งหลายได้รับรู้ให้เขาได้รู้ว่าพระเจ้าทรงแสนดีขนาดไหนให้เขาได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้เข้ามาลิ้มรสและมีประสบการณ์และได้รอดพ้นจากอนาคตที่จะต้องลงไปอยู่เบื้องล่างหน้าที่ของเราคือจะต้องออกไปประกาศรวมทั้งหน้าที่ของเราคือจะต้องเป็นตัวแทนของพระเจ้าหยิบยื่นสิ่งดีๆหยิบยื่นความรักให้กับคนในโลกใบนี้ดังนั้นพระเจ้ามีแผนให้กับเราเราต้องเชื่อมั่นว่าเรามีงานดีๆที่พระเจ้าต้องการมอบให้เราทำอยู่อย่าไปจดจ่ออยู่กับแค่เรื่องที่ตัวเองผิดหวังสิ่งที่ตัวเองอยากได้แต่มันยังไม่ได้ในตอนนี้แต่มาจดจ่ออยู่ที่ว่า เรามีงานอื่นที่สำคัญกว่านั้นที่พระเจ้าต้องการให้เราทำและหันความสนใจของเราไปอยู่ตรงนั้นเพื่อที่เราจะ ไม่เอาความคิดของเราไปจมอยู่กับสิ่งที่ยกตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าแต่ให้ความรู้และความคิดของเรานั้นไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่เราควรจะใคร่ครวญดูด้วยกันนะคะในอิสยาห์บทที่40อิสยาห์บทที่40ข้อ28ถึง31นะคะ ท่านไม่เคยรู้หรือท่านไม่เคยได้ยินหรือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจคือพระผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลกพระองค์ไม่ได้ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อยความเข้าพระทัยของพระองค์ก็เหลือที่จะหยั่งรู้ได้ รู้หรือเปล่าว่าพระเจ้าเป็นเช่นนั้นพระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ยและแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรง ถ้าเราผิดหวังบางครั้งเราก็รู้สึกอ่อนเปลี้ย บางครั้งเราก็รู้สึกไม่มีกำลังแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ประทานกำลังให้กับเรา แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยและชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาเอาไว้ให้กับเรา เราต้องรู้ว่าพระเจ้ามีงานให้เราทำและเมื่อเราไปจดจ่ออยู่กับพระองค์แม้ว่าเราจะอ่อนเปลี้ยแม้ว่าเราจะเพลียพระองค์จะเสริมกำลังให้แต่กำลังที่เราได้รับจากพระองค์ไม่ใช่กำลังที่เราจะรับมาแล้วก็หลงลืมไปว่าพระเจ้ามีงานอื่นให้เราทำเป็นงานที่เราจะต้องสำแดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า งานอะไรคะที่เราจะต้องทำการเป็นพยานของพระองค์การเป็นพยานหมายถึงอะไรคะไปยืนกลางสี่แยกและประกาศข่าวประเสริฐอย่างเดียวหรือเปล่าไปยืนถือป้ายแล้วก็บอกว่าพระเยซูทรงรักโลกอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ มีใครบ้างคะที่รู้จักคนอื่นๆที่เป็นคนรู้จักของเราจริงๆและเขายังไม่เชื่อพระเจ้า มีไหมคะ งานของเราคือการเป็นพยานให้เขาได้รู้ว่านี่ไงคนที่เชื่อพระเจ้าในขณะที่เขากำลังผิดหวังเขายังยิ้มได้ ในขณะที่เขายังไม่ได้ตามที่เขาคาดหวังเขากลับมีความชื่นชมยินดีได้เขามีสันติสุขท่ามกลางคลื่นและลมที่กำลังซัดอย่างรุนแรงได้ งานของเราคือการเป็นพยานให้รู้ว่าเราไม่ได้หมดกำลังและไม่ได้หมดสภาพไม่ได้รอให้ใครมาย่ำยีซ้ำ แต่เราสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็กล่าวสรรเสริญพระเจ้าบางครั้งเราอาจจะไม่เก่งในเรื่องของการออกไปเล่าข่าวประเสริฐเราอาจจะไม่มีแรงที่จะออกไปเยี่ยมคนตามถิ่นต่างๆแต่เราสามารถเป็นพยานให้กับคนข้างบ้านได้ว่านี่ไงตอนนี้ฉันอาจจะยังไม่ได้ตามที่ฉันเฝ้ารอคอยหรือสิ่งที่ฉันหวังและสิ่งที่พระเจ้าสัญญาเอาไว้แม้ว่ากำลังเดินทางเข้ามาแล้วมันยังไม่ปรากฏแต่ฉันเชื่อแล้ววันนี้ฉันยิ้มได้วันนี้ฉันมีความสุข เอาละค่ะสิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกให้คุณได้รู้ก็คือว่าการยิ้มด้วยความเชื่อไม่ใช่การเสแสร้ง คนละแบบกันนะคะการเสแสร้งคือข้างในคุณไม่ได้มีความสุขเลยแต่คุณฝืนยิ้มเพื่อที่จะให้คนเขาไม่สมเพชคุณ หรือว่าแค่จะกลบเกลื่อนแต่การยิ้มด้วยความเชื่อการหัวเราะด้วยความเชื่อคือคุณมั่นใจอยู่ข้างในอารมณ์มันไม่ได้ตามมาแต่คุณรู้ว่าพระสัญญาบอกว่ายังไงและคุณย้ำเตือนกับตัวเองว่าพระสัญญาบอกอย่างนี้แต่สถานการณ์มันกำลังบีบคั้นให้คุณน้ำตาไหลคุณตัดสินใจ ฮ่าฉันชนะ ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงสัญญาพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม นี่เป็นการสวนความคิดของเราด้วยความจริงจากพระวจนะ การเสแสร้งยิ้มคือคุณไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง คุณไม่มีหวังหรอกแต่คุณแค่กลบเกลื่อน ดังนั้นต้องแยกให้ออกการที่คุณจะสามารถยิ้มและเป็นพยานอย่างดีได้ว่าคุณมีความชื่นชมยินดีคุณมีสันติสุขมันจะต้องมาจากการที่คุณรู้ว่าพระเจ้ามีแผนงานที่ดีให้กับคุณคุณรับการปลอบโยนใจจากพระองค์คุณเฝ้าเพียรรอคอยเพราะคุณอ่านพระสัญญาแล้วและคุณมั่นใจแล้วนั่นแหละถึงจะทำให้คุณสามารถที่จะยิ้มสวนสถานการณ์ได้อารมณ์มันยังไม่ตามมา อันเนี้ยเป็นการทำด้วยความเชื่อก่อน จำได้ไหมคะเปโตรหญิงเชื่อว่าตอนที่เขาเดินบนน้ำเขาไม่ได้เห็นอะไรที่แน่นอนก่อนว่า น้ำได้กลายเป็นก้อนน้ำแข็งหรือกลายเป็นก้อนอิฐเขาถึงจะก้าวลงไป แต่เขาก้าวลงไปก่อนด้วยความเชื่อและความเชื่อนั้นทำให้เขาสามารถเดินบนน้ำของเหลวราวกับเขาเดินอยู่บนของแข็งได้ ดังนั้นเมื่อเรายิ้มเราหัวเราะด้วยความเชื่อนั่นต้องมาจากการที่เรามีพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้าเรารู้แน่ว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์ทำตามสัญญาแน่พระองค์รักเราเหลือเกินพระองค์ทรงห่วงเราเหลือเกินแผนงานที่พระองค์วางเอาไว้ให้เรากำลังมุ่งหน้าตามไปเราไม่ได้ดื้อดึงที่จะไปตามใจชอบของเราเองเรารับมาจากพระองค์แล้วและเรากำลังมุ่งหน้าไปตามที่พระองค์ทรงบอกไว้ดังนั้นมันถึงแน่นอน ยกตัวอย่างสั้นๆนิดนึงนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหญิงได้มีโอกาสไปเดินขึ้นภูสอยดาวนะคะเขาบอกว่าการเดินทางประมาณ 6.5 กิโลเมตรซึ่งจริงๆแล้วอยู่เฉลี่ยจริงๆประมาณ9กิโล เดินขึ้นไปกว่าจะถึงจุดแรกที่เขาเริ่มนับกิโลจริงๆเนี่ย หญิงคิดไม่ออกแล้วว่า เมื่อไหร่มันจะถึง คืออยากจะหันกลับตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่สิ่งที่เรารับข้อมูลมาทั้งหมดคือข้างบนมันงดงามข้างบนมันสวยและมีคนไปด้วยกันกับเราเขาไม่ได้ทิ้งเราแน่นอนและระหว่างทางแม้ว่าจะยากลำบากแต่เราเตรียมตัวมาพร้อมเรามีอุปกรณ์มาดีดังนั้นแม้ตอนนี้มันจะเหนื่อยตอนนี้มันยังไม่เห็นเป้าหมายปลายทางแต่เป้าหมายปลายทางนั้นมีอยู่จริง และด้วยสภาพอย่างหญิงเนี่ยบอกได้เลยเมื่อหญิงขึ้นไปถึงทุกคนบอกเลยว่าคนในโลกนี้เดินได้ทุกคนแล้วแหละ <laughs> สามารถขึ้นไปถึงทุกก้าวที่เดินไปคิดแค่ว่า เมื่อไหร่จะถึงกลับตัวดีไหมซึ่งจะกลับก็กลับได้หญิงเชื่อว่าในทีมไม่มีใครว่าหญิงหรอกเขาก็คงจะเข้าใจแต่หญิงคิดว่าแล้วยังไงล่ะ เราอยากจะไปถึงตรงนั้นไหมเราอยากจะเห็นไหม และแต่ละจุดมันยากแล้วพอไปถึงไอ้จุดสุดท้ายที่กำลังจะก้าวอีกหน่อยเดียวเพื่อจะถึงเขาชี้ขึ้นไปให้ดู โอ้โหราวกับขึ้นตึกไปอีก10กว่าชั้นเลยเหรอ มันชันขึ้นไปอย่างเงี้ย ทางเดินเหรอคะไม่มีค่ะจะต้องพยายามปีนด้วยสี่ขาของเราเอง อย่านับมือเลยตอนนี้กลายเป็นสี่เท้าเรียบร้อย แต่รู้ว่าข้างบนเป็นยังไงและเรารู้ว่ามีคนไปถึงก่อนเราแล้วจริงๆและเขากำลังรอคอยเราอยู่และเขากำลังเป็นกำลังใจให้เราอยู่ และเมื่อก้าวขึ้นไปถึงมันคุ้มที่สุดความเชื่อที่เรามีในแผนงานที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราไม่ได้ต่างกันเลย และเมื่อขึ้นไปแล้วมองลงไปสิ่งที่คิดก็คือว่า ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> ฉันทำได้ยังไง และเมื่อมองลงไปเห็นหุบเขาที่มันอลังการหญิงรู้เลยว่า ตัวเราเล็กแค่นี้ปัญหาของเราเล็กแค่นี้ แต่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่อัศจรรย์ขนาดนั้นทำไมถึงจะไม่เชื่อพระองค์ และภูเขาขนาดนี้พระองค์บอกว่าถ้าเพียงแค่เราเชื่อเราไม่สงสัยถ้าเราสั่งภูเขาขนาดนี้ยังลอยไปลงทะเลได้ พระเจ้าไม่ได้บอกว่าถ้าเจ้าเชื่อขวดน้ำนี้จะลอยไปได้พระองค์ไม่ได้เลือกของเล็กพระองค์เลือกอันที่ใหญ่สุดอันที่มันไม่มีใครทำได้พระองค์บอกว่าถ้าเชื่อฤทธิเดชของพระองค์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์จะทำให้กับเราได้พระองค์เลือกใหญ่ขนาดนั้นแล้วไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าภูเขาแล้วค่ะ ไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่านั้นแต่พระองค์บอกว่ามันเคลื่อนได้นะ ด้วยอะไรด้วยส่วนของเราง่ายๆคือเชื่อ และไม่สงสัยดังนั้นแผนงานที่คุณวางเอาไว้สิ่งที่คุณรับเอาไว้ แม้ว่าณขณะนี้มันยังไม่ได้เป็นไปตามหวังแต่คุณสามารถทำได้สุดท้ายนะคะดูด้วยกันในฟิลิปปีบทที่4ข้อ13นะคะ ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ในฉบับภาษาอังกฤษบางฉบับบอกว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันสามารถเกิดผลได้ถ้าเรารับแผนงานจากพระองค์เรารับความช่วยเหลือจากพระองค์รับกำลังจากพระองค์เชื่อมั่นและวางใจในพระองค์และให้พระองค์เป็นผู้ที่เสริมกำลังให้กับเรา ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เรามีพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และชีวิตของเราไม่ว่าเรากำลังไปในทิศทางใดก็แล้วแต่หยุดสักแป๊บหนึ่งและใช้เวลาพึ่งพาพระองค์สอบถามพระองค์และใช้เวลาในการเติมเต็มตัวของเราเองด้วยพระวจนะเติมในเรื่องอะไรบ้างเติมให้รู้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ทรงสัตย์ซื่อทรงทำการอัศจรรย์มากี่ครั้งแล้วและพระองค์เคยผิดคำสัญญาของพระองค์ไหมแล้ววันนี้พระองค์จะยังอยู่กับเราไหมและอนาคตที่พระองค์มีให้กับเราเป็นยังไงเติมสิ่งเหล่านี้เอาไว้และคุณก็จะได้บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรอีกไม่กี่ก้าวตอนนี้แม้จะเหนื่อยแม้จะล้าแม้จะปวดไปทั้งร่างกระดูกอาจจะมีเกิน300กว่าชิ้นไปเรียบร้อยแล้วเพราะมันแตกเป็นเสี่ยงๆน้ำตาก็ไหลน้ำเหงื่อก็ไหลแต่ไม่เป็นไร พระองค์รออยู่ตรงนั้นและพระองค์ก็ร่วมไปด้วยกันกับเราในตอนนี้และพระองค์ทรงเตรียมเราให้พร้อมแม้ว่าเราจะเหนื่อยล้าอุปกรณ์ของเรามีพร้อมทุกอย่างเรามีพระวจนะเรามีพระวิญญาณเรามีทูตสวรรค์ที่รายล้อมเราเรามีพระองค์ผู้ทรงอยู่เคียงข้างและอยู่ภายในดังนั้นพระองค์จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการถวายพระเกียรติผ่านทางชีวิตของเราเพราะเราไม่ยอมเลิกล้มเราไม่ยอมย่อท้อทำตามแผนงานที่พระองค์บอกไว้ในวันนี้แสวงหาแผ่นดินของพระองค์แสวงหาความชอบธรรมของพระองค์เป็นตัวแทนที่ดีของพระองค์ยิ้มแล้วก็ให้คำสรรเสริญออกมาจากปากของเราอยู่เสมอและในส่วนที่พระเจ้าสัญญาให้กับเราพระองค์จะทรงช่วยให้มันเกิดผลด้วยเช่นเดียวกันให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเราในวันนี้ลูกขอบคุณที่เรามีพระองค์แม้ว่าในชีวิตนี้สิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้บางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้แต่เราขอหันกลับเข้ามาถามจากพระองค์ว่าแผนงานที่พระองค์ต้องการให้เราทำเส้นทางที่พระองค์ต้องการให้เราไปเป็นอย่างไรในยามที่เราเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าเรารู้ว่าเมื่อเราเข้าไปพึ่งพาพระองค์พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ปลอบใจเราและทรงเสริมกำลังให้กับเราและเราเชื่อว่าเรามีส่วนอยู่ในแผนงานอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เราจะจดจ่อความคิดของเราไม่ใช่ในสิ่งที่เรากำลังผิดหวังหรือสิ่งที่ เป็นแง่ลบแต่เราจะขอจดจ่อความคิดของเราไว้ในพระวจนะและจดจ่อที่จะแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์เราจะเลือกที่จะให้ชีวิตของเราเป็นคำพยานที่ดีสรรเสริญพระองค์อยู่เสมอยิ้มแย้มแม้ว่าความคิดของเราอาจจะยังไม่ได้รู้สึกตามนั้นแต่เรารู้ว่าพระวจนะของพระองค์เป็นจริงและเราเลือกที่จะยิ้มและสรรเสริญพระองค์ด้วยความเชื่อและเรารู้ว่าเมื่อเราทำตามนั้น พระองค์จงจะทรงกระทำให้ทุกสิ่งเกิดผลเป็นอันดีให้กับเราทั้งหลายที่เชื่อและวางใจในพระองค์และเรารู้ว่าเมื่อทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดผลและเราเห็นผลแล้วและเราได้เห็นการอัศจรรย์นั้นแล้ววันนั้นคนทั้งโลกก็จะได้ร่วมสรรเสริญพระองค์ไปด้วยกันกับเราแต่วันนี้เราจะเป็นบุคคลแรกที่จะเริ่มสรรเสริญพระองค์ก่อนท่ามกลางสถานการณ์นี้และโลกนี้จะได้ร่วมสรรเสริญไปด้วยกันกับเราเพราะเขาจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตของเราเช่นเดียวกันลูกขอพระองค์ได้รับการถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญผ่านทางชีวิตของเราทุกคนด้วยลูกสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมนเอเมน